วันนี้นะคะก็จะเป็นพิธีปล่อยแถวปฏิบัติการระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งเราจะทำการพิธีประมาณเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะ
กระผมพันตำรวจโททองรัชชศศรีสุวงศ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรนำกำลังบูรณาการจังหวัดนนทบุรีมาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถวปฏิบัติการระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัดนนทบุรีก็กำลังจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยเก้าสิบนายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีด้วยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนนทบุรีได้จัดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดเพื่อผนึกกำลังทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารพลเรือนกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครต่างๆร่วมกันดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นจัดระเบียบสังคมตรวจตาสถานบริการ สถานประกอบการคล้ายสถานบริการร้านเกมแหล่งมั่วสุมต่างๆรวมทั้งบูรณาการตั้งด่านค้นหาผู้เสพผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยมุ่งหวังให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญในการปกป้องดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้พ้นจากปัญหายาเสพติด กำลังเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดในครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนายเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบนายเจ้าหน้าที่ทหารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีจำนวนสิบนายเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดนนทบุรีจำนวนสิบนายเจ้าหน้าที่เทศกิจจำนวนห้าสิบนาย และอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและชุดชลบจำนวนยี่สิบนายรวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบนายบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในฝ่ายทหาร ท่านผอ.ปปส.ภาค ท่าน ปลัดจังหวัด ท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่านนายอำเภอ ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธร กำลังพล ทุกท่านที่ได้มาร่วม ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบปะพวกเรา ในวันที่ใกล้จะถึงวันสำคัญก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งในแต่ละปีแต่ละจังหวัดก็คงมีกิจกรรมที่จะรณรงค์นะฮะต่อต้าน ทั้งเรื่องของการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด รณรงค์ทั้งเรื่องของการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และที่สำคัญก็คือ เราจะทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนนั้นมีความเชื่อมั่นต่อเจ้าหน้าที่ที่ได้เหน็ดเหนื่อยมาตลอดปีเพื่อที่จะดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ถ้าประชาชนได้เชื่อมั่นแล้วแน่นอนย่อมได้รับความร่วมมือ นะฮะในการป้องกันยาเสพติด ในชุมชนในครัวเรือนนั่นก็หมายความว่าจะทำให้การปฏิบัติงานของพวกเรานั้นง่ายขึ้น สำหรับในปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ ผมได้เข้ามารับผิดชอบ นะฮะใน ศูนย์ยาเสพติด ตลอดเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้มีประชุมการประชุมขับเคลื่อนรับทราบสถานการณ์ของยาเสพติดในพื้นที่รวมถึงได้ร่วมกับทุกหน่วยในการที่จะบูรณาการการแก้ไขปัญหาทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลหมู่บ้าน ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าความเป็นรูปธรรมจะ น้อย กว่าเมื่อเทียบกับ จังหวัดอื่นๆแต่อย่างไรก็ดีผมได้เห็นถึงความตั้งใจของทุกหน่วยที่ได้ร่วมกันปฏิบัติงาน โดยเฉพาะความใกล้ชิด การ ให้ความร่วมมือ การให้การสนับสนุน ของทุกหน่วยในการทำงานแล้วผมก็ยังมีความภูมิใจที่ทุกท่านได้ตั้งใจที่จะปฏิบัติงานและเชื่อมั่น เหลือเกินว่าในโอกาสต่อๆไปถ้าพวกเราได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันทำงานนะฮะอย่างนี้อยู่เรื่อยๆผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมและแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี ในวันต่อต้านยาเสพติดที่จะถึงนี้ ทางส่วนกลางได้กำหนดกิจกรรมมากมายแต่สำหรับจังหวัดนนทบุรีเรากำหนดกิจกรรมหนึ่งก็คือวันนี้ก็คือการปล่อยแถวกวาดล้างยาเสพติดซึ่งการปล่อยแถววันนี้เรามีวัตถุประสงค์หลักนอกจากที่จะ ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือที่เราต้องมาทำกิจกรรมในวันนี้ ก็คือการสร้างการรับรู้ว่า เราทุกหน่วยพร้อมที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปกป้องปัญหา ที่จะเข้ามาก้ำกลายกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของยาเสพติด แล้วก็พร้อมที่จะเป็น ภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนทุกครัวเรือนนะฮะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เราได้มารวมกันเพื่อแสดงพลังของทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางเรือนจำก็ดีทางทหารก็ดีทางองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจน สมาชิกอปพลทั้งหมดนะครับก็เพื่อเห็นว่าเรามีความพร้อมที่จะปฏิบัติงาน ประการต่อมาเราปล่อยปล่อยขบวนวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักกำลังพลทุกนายทั้งที่อยู่ณที่นี้และก็อยู่ที่หน่วยได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบที่เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้ลดน้อยถอยลงไปให้ได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดมันจะ ปรากฏข่าวสารอยู่เนืองๆแต่พวกเราก็ได้ดำเนินการนะฮะอย่าง อย่าง ทัน เฉียบขาดนะครับทันสถานการณ์ผมว่าถ้าพวกเราไม่ได้ดำเนินการผมว่าสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ก็คงจะมากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอขอให้พวกเราทุกคนได้ตระหนักแล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับทั้งกำลังพลของหน่วย ให้กับเครือข่ายของพวกเรา รวมถึงสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน และประการต่อมาที่เราต้องมาร่วมกันในวันนี้ แน่นอนเป้าหมายหลักก็คืออยากให้ทุกหน่วยนะฮะได้กำหนดภารกิจในการที่จะ ปิดล้อมตรวจค้นหรือหาข่าวในพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินการจับกุม รวมถึงการป้องกันต่างๆนะครับขอให้ทุกหน่วยได้ร่วมกันแล้วไปวางแผนแล้วก็ดำเนินการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจาก วันต่อต้านยาเสพติดนะครับเราก็คงจะได้ยินผลงาน ที่ทุกท่านได้ร่วมกันดำเนินการในช่วงของวันต่อต้านยาเสพติดนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ จัดกำลังพลมาร่วมพร้อมทั้งจะได้ร่วมกันปฏิบัติงานนะฮะในการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดไม่ใช่เฉพาะในช่วงของวันต่อต้านยาเสพติดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้แต่พวกเราคงจะต้องร่วมกันตลอดปีและก็ตลอดไปจนกว่าปัญหายาเสพติดของเราจะหมดไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนของเรานั้นมี ความมั่นคงมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินบุตรหลานนะฮะของพี่น้องประชาชน จะได้มีอนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้านะครับ สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะฮะคำนึงถึง ต้องเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดกรณีที่จะต้องมีการดำเนินการจับกุมใดๆก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยตัวเองในขณะเดียวกันก็ใช้ประสบการณ์นะฮะใช้การสั่งสมการฝึกฝนต่างๆนะนำมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ผมก็ต้องถือโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดจงอภิบาล ปกปักรักษาให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสำเร็จนะมีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ทุกท่านบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
จากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะคะก็จากสภต่างๆนะคะ ค่ะในนามของจังหวัดนนทบุรีนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะท่านผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ท่านรองกรมน
ครับรวมไปถึง กำลังพลที่ร่วมขบวนด้วยนะครับกรมนจังหวัดนนทบุรีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีผู้บัญชาการปกครองจังหวัดนะครับตำรวจทุกอำเภอนะครับเรือนจำจังหวัดนนทบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีเทศบาลนครนนท์เทศบาลปากเกร็ดนะครับรวมถึง อบตนะครับที่เอื้อเฟื้อ ให้ผมในวันนี้นะครับ มีการร่วมด้วยนะ
ก็สุดท้ายก็คือปปสภาคนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ
นี่คือการรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดนะครับของจังหวัดนนทบุรีของเราในวันนี้ครับ
ค่ะในนามของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานนะคะทุกภาคส่วนนะคะที่เข้ามาร่วมในพิธีปล่อยแถวในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่คือทางเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ